สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับ กับผมเอสภูจองนะครับทั้งช่อง YouTube เอส ภูจอง Channel แล้วก็ทั้ง เพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ บ่ได้มาพอกันโดนนะครับพี่น้องเกี่ยวกับ เรื่องปูนาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็เลยมาเฮ็ดฝนเทียมนะครับ ปูเลยออกมาหลายนะครับปกติเพิ่นสิบ่ค่อยออกมาดอก เดี๋ยวผมจะไปเมืองนะครับพาไปเมืองนะครับ นี่ถ่ายแบบเรียลไทม์นะครับ ออกมาหลายขนาดครับพี่น้อง การเฮ็ดฝนเทียมของผมนี่ก็คือ น้ำมันบ่แห้งนะครับพี่น้องน้ำบ่แห้ง ก็เลย เอาสายยางนะครับขึ้นใส่ทั้งสแลนนะครับ ฉีดสายยางขึ้นทั้งสแลนน้ำก็สิตกลงมา ประมาณนี้นะครับ สิลงมาพื้นประมาณนี้นะครับ พอปูก็สิอาจสิฮู้เพิ่นสิฮู้สึกว่า ฝนตกนะครับก็เลยออกมา เพื่อจับคู่ผสมพันธุ์นะครับ แต่สิให้ดีนะครับพี่น้องถ้าน้ำ ในบ้านพี่น้องแห้งนะครับเป็นน้ำประปาน่ะ ก็ใส่สปริงเกอร์นะครับ ก็สิออกมาดี ใส่สปริงเกอร์นี่มันสิทั่วบ่อนะครับ ที่บ่อดีมากกว่านะครับ เริ่มจับคู่กันแล้วครับพี่น้อง ลักษณะนี้นะครับ ปูที่ผมเลี้ยงมานี่ก็ มาได้ 2-3 เดือนนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทัน ได้ลูกยาขอกเนาะครับเนาะ เพิ่นมันยังบ่ทันได้ผสมพันธุ์มันซะ ว่าผมเลี้ยงในบ่อธรรมชาตินะครับปล่อยให้อยู่เป็นธรรมชาติให้เพิ่นรอดก่อนนะครับ เพราะว่าปูที่จับมานี่เป็นปูนาแท้ๆนะครับบ่ได้ซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากฟาร์มนะครับเพราะว่าผมแบบบ่ได้มีงบประมาณหลายปานนั้นนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆก็เลยได้ความรู้เสริมจาก ฟาร์มของน้องปณศักดิ์นะครับปณศักดิ์มหาชัย เพิ่นแนะนำมาว่า ให้ใส่สปริงเกอร์ว่าซั่น นะครับเพื่อสร้างฝนเทียมให้ปูรู้สึกว่า เป็นหน้าฝนให้ออกมาผสมพันธุ์นะ แต่ว่าน้ำบ้านผมบ่แห้งนะครับ ก็เลย ใส่สายยางฉีดขึ้น ทั้งสแลนนะครับให้บรรยากาศคล้ายๆฝนตกนะครับ แต่ว่าก็คือ สิซื้อถังอันนี้อยู่ดอกครับ ผมว่าสิซื้อถังน้ำนะครับมา ตั้งแล้วก็ใช้ไดนะครับ เพื่อให้น้ำมันแห้งนะครับ ปัญหาของบ่อผมตอนนี้ก็คือ เรื่องน้ำอย่างเดียวครับน้ำมันบ่แห้ง แต่กับ ในบ่อผมบ่ได้ใช้น้ำหลายอยู่แล้วนะครับ บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะครับเพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติอาหารก็บ่ เน้นบ่ให้หลายนะครับเนาะ ให้ซ้ำเพิ่นกินเบิด แล้วก็เน้น ลงผัก ตบผักหยังนะครับเพื่อให้มันเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบ่อนึงครับ บ่อนี้นะครับสิเป็นปูที่ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่นะครับบางหันสิเป็นไซส์น้อย ไซส์ใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยออกมานะครับ แต่ก็พอได้เห็นอยู่ครับ พอได้เห็นอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เห็นออกมาไต่บ้างอยู่ครับ เริ่มออกมา แต่คิดว่า ในบ่อนี่ออกมาบ่หลายเท่าบ่อนั่นนะครับ เพราะอาจสิด้วยศาสตร์นะบ่อนี่ผม ปลูกข้าวโพดปลูกหยังใส่ให้เพิ่นได้อยู่รบแบบธรรมชาตินะครับ ที่แรกว่างนี่ว่าสิเฮ็ดนานะครับเนาะ เรียกว่าสิเฮ็ดนาแต่ว่าก็ปลูกข้าวโพดดีกว่าก็เลยไปเฮ็ดนาใส่บ่อพุ่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเขานะครับแต่บ่อนขึ้นดอก บ่อเบิ่งหั่นล่ะ ครับ เดินนี่คือหน้าเขานะพี่น้อง มองหันที่ไฟผมส่องนี่คือผักกระแยงนะครับออกดอกแล้วพี่น้อง มึงดอกผักกระแยงกัน ผักกระแยงออกดอกแล้วครับ ปลูกผักกระแยงไว้เจียหนึ่งนะครับเนาะ เขานี่ก็เริ่มงอกกันละ เริ่มเห็นเป็นต้นแล้วอันนี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกข6ครับพันธุ์อุบลนะครับ เอามาจากบ้านพอดี นี่คือข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยพี่น้องเมืองภาพรวมๆ ในบ่อนี่สิเป็นทรงตัวแอลนะครับ หน้าเขา นี่จะเป็นคอกโคกหนองนาโมเดลนะครับ จำลองนะครับเป็นโคกหนองนาโมเดลเป็นโมเดล ตรงนี้ก็เป็นเขาคือกันนะครับ เป็นเขาเหย้าจะสุดพุ่นละ ลงมาฮอด มาพี่แล้วก็ ไปทางพุ่นฮอดผักกระแยงนะครับ ก็พยายามสิให้น้ำเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันแห้งแฮงช่วงนี้ หดมื้อเดียวนี่ก็ยังค่ำมายังแห้งคือเก่าอยู่ ต้องให้น้ำหลายนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวนี่แห้ง อันนี้แห้งนะครับ แต่หม่องผักกะแยงผมสิหัดหดดูเนี่ยครับ มีหญ้ามันยังเกิดนะครับเนาะ บ่ได้หดก็ย้อนว่าอันน้ำมันบ่แห้งนี่นะครับพี่น้อง นะ เบิ่งเด้อ ปูเริ่มออกมาหลายกว่าเก่าแล้วพี่น้อง อุ้ย พี่ มาเต็มแล้วพี่ ไอ้เยือดๆ มากลางเว็นนี่ผมว่ามันบ่ฮ้าง ปูบ่เห็นจักโต เอาเหยื่อมาเกือบ่เห็นออกมา ปูอันบ่อผมนั่น แต่ว่าพอเฮ็ดฝนอันนี้ออกมาก็ได้ผลดีครับพี่น้อง ผู้ใดที่หัดเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงใหม่ที่บ่เคย หรือว่าเลี้ยงมาโดนแล้วแต่บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมว่าก็ได้ผลดีอยู่นะครับเนาะ พุ้น ออกมาเต็มอยู่ ทางพุ้นก็หลายครับ เลยมึงหม่องน้ำลง แล้วบ่อนี่รู้สึกว่าได้ผลหลายกว่าบ่อนั่นนะครับ ออกมา อาจสิเป็นปูวัยรุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวความปูวัยรุ่นอาจสิคือคนวัยรุ่นเนาะครับเนาะ อยากออกมาเล่นมาหยังนะ ไวต่อการสัมผัสนะครับ พอน้ำพอหยังแนวออกมาแซวเลย เดี๋ยวผมสิย้าย บัดนี้ผมก็สิย้ายไปบ่อพุ้นต่อนะครับ แล้วก็สิเติมน้ำบ่อหอยจักหน่อย เฮ็ดหลายแนวครับพี่น้อง เฮ็ดสู่แนว ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เฮ็ดสู่แนวเลี้ยงไว้ พอได้ใช้ พอได้สอยนะครับเนาะ บ่ได้หวังขายเอากำไรหยังนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าได้ผลจั่งใด หรือว่ามันไข่มันท้องใดจั่งสิมาเว้าให้พี่น้องฟังใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ